อ่าเต้นแล้ว
Good morning. One, two, three, four.
โอ้เอา
ป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊า
สนับสนุนโดย ซันดูสซันสกรีน เหมาะกับทุกเพศทุกวัยใช้ได้ทุกวัน
วันนี้นะฮะเรามาถ่ายโฆษณาชิ้นใหม่กันนะฮะของเอ่อรถ
HYUNDAI
HYUNDAI
ค่ะ
เพราะตอนนี้เราเป็นครอบครัว HYUNDAI แล้วนะครับ ส่วนสีออตีกันอยู่ฮะข้างหลังตอนนี้ผู้กำกับสั่งจับขังรวมไปแล้วฮะเดี๋ยวเรามาดูโฆษณาสวยๆน่ารักน่ารักอย่างนี้นะฮะกับเอ่อพวกเราได้นะครับ
HYUNDAI
HYUNDAI HYUNDAI HYUNDAI
HYUNDAI HYUNDAI ไอ้นี่
Good morning. ไม่อยากพูดภาษาไทยอ่ะ One, two, three, four.
เขาให้หนูทำอะไรบ้างลูก
เล่นอย่างเดียวเลย
โอ้โหทำไมงานนี้มันสนุกจังเลยอะเนาะ สนุกกว่าไปเรียนเปล่าก้า
นี่สนุกกว่า
ที่นี่สนุกกว่าเรียนใช่ไหม
เรียนน่าเบื่อ
แล้วเดี๋ยววันนี้ทั้งวันให้จับเล่นทั้งวันเลยอะโอเคไหม ห้ามงอแงนะ โอเคไหม
เมียมีกระวูกระกะกะปิกะโวกะโวกะโว
เต้นด้วยเต้นด้วย หนึ่งสองสามเริ่ม
แต่ทุกกายแต่ทุกกายแต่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 
The boy อะ The boy อะไร The boy อะไร ต้องบอกผ่านเอ่อเจ้าของสินค้านะคะเออของเด็กนะคะที่นี่ใส่แบตตลอดเวลานะคะ ต้องกินยาพาราไปทุกคนนะคะทีมงาน
ฉันกับใจคือการเรียนรู้การนั้นเป็นคนที่ทำให้เราควันใจคือกูคุยไอไอโอยไอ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 
<laughs> เล่นเต็มร้อยค่ะ
เต็มแล้ว เต็มแล้ว
อาจุด ชอบล้อหมาเอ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 า <laughs> ปิวปิวปิว ถือไม้ <laughs> หงายเลยมือ อ่ะมาหาแม่เร็ว ไก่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  ร้องยังไงวะเพลง ชอบเพลงอะไร ไก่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  ไหนจู จูไหน ดูดิไปไหน
มันคือที่ต้นไม้ที่มันหูบแล้ว
เขาเรียกมายาลาบครับ นี่ไงนี่ไง นี่ไงครับนี่
นี่มาทำอะไรครับ
ตัวใหญ่มากเลย มันจะหุดถ้าเกิดเราจับ โอ้ ป๊ามาดูนี่ เอาคุณลองจับไหม
ไปไปอย่างนี้
มันมีตรงนี้ด้วยแต่ว่าก็ไปเล่นตรงนี้ อากูจับไหมจับไหม ได้ได้ Good morning.
ครับครับ
ไม่อยากพูดภาษาไทยอ่ะ One, two, three, four. I love you. ป๊าป๊า I love you. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S D U V W X Y and Z. I love you. ป๊าป๊า I love you.
บุคลิกผมอาจดูขี้เล่นแต่เรื่องครอบครัว ผมจริงจังนะครับ
ผมถึงเลือก H-1 เพราะเหมาะกับครอบครัวใหญ่ ลูกดกอย่างผม ราคาคุ้ม ฟังก์ชันครบ
ยังไม่หมดนะที่ผมเลือก H-1
เพราะวางใจในประสบการณ์รถ เอ็ม พี วี กว่า สิบ ปี และยังขายดีอันดับหนึ่งตั้ง สาม ปีซ้อน
ช้อยสื่อนะเหรอ
ไม่มี
HYUNDAI H-1 ตอบโจทย์ได้ครบในหนึ่งเดียว
ป๊าป๊า I love you. ป๊าป๊า I love you.